สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นอีแขวนกล้วยเอาไว้ให้แม่เพียวกินค่ะนี่ เพิ่นตัดไว้กล้วยจะแก่บ่แก่แล้วว่าไอ้ต้นมันล้มตอนไอ้พายุ พายุมาหรือเปล่า แม่เพียวก็บ่รู้ เพราะว่าไอ้จนลืมข่าวค่ะ หน่วยมันก็บ่แก่ปานใดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นแขวนไว้ว่าไอ้ให้พี่น้องมาหรือไผมากะกินค่ะ ได้กิน กินจะบ่ทันค่ะ จนยุ่ยแล้วค่ะนี่ จนหลุดเอง น่าสิหวานขนาด เพราะว่ามันงอมจัดเลยค่ะท่านผู้ชม เราจนแขวนไว้เป็นเครือเลย ตาตือมาเมื่อเช้าก็บ่ทัน เราเมือก่อนค่ะ ถ้าเมือทันก็ให้ลาวหวีสองหวีเมือกิน เพราะว่ากินบ่ทันค่ะท่านผู้ชม เบิ่งลาวเฮ็ดสูตรลาวเลยนี่ <laughs> แน่นอนของลาวอยู่ผู้เฒ่านี่ ตัดไว้แล้วเพิ่นจนลืมข่าว บัดยกมาเมื่อเช้าบัดนางของเบิ่งกล้วยนี่ จนงอมจนอันนั้น แม่เพียวก็บ่ค่อยได้กินค่ะ แม่เพียวบ่ค่อยมักกินนี่ มักกล้วยสุกเท่าใดค่ะ ถ้าไอ้แปรรูปเฮ็ดเป็นกล้วยฉาบกล้วยหยังแม่เพียวมักกินอยู่ค่ะ แบบนั้นนะ แต่แม่นบ่ปานใด กินอยู่หน่วยสองหน่วยก็แล้วค่ะ เพราะว่าไอ้มันมี เฮามีหลายแล้วบ่จักท่านผู้ชม แม่เพียวก็เลยบ่ค่อยอันนั้นปานใด บางคนเห็นน่ะแล่นใส่ได้ค่ะ เห็นกล้วยสุกนี่ แต่แม่เพียวบ่ ลูกในเฮือนก็บ่ค่ะ เขาก็บ่แตะ บ่แตะต้องบ่กินเลยค่ะท่านผู้ชม คือว่าเฮามีแล้วก็เลยบ่อยาก มะกล้วยนี่ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ